Look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.
สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งLongNight Channel คราวนี้มาอยู่ที่ Helltaker ซึ่ง เล่นกันเลยดีกว่า เจ้าพบตัวเองถูกล้อมรอบไปด้วยความว่างเปล่า กด Enter หรือ A เพื่อต่อ โดยเฉพาะเจ้าแห่งแมลงวัน สวัสดีเจ้าตัวน้อย อย่าถือข้า อย่าถือสาข้าเลย นี่ข้าเองก็เบลเซบับเจ้าเก่าเจ้าเดิม อะไรอะ เรื่องของ Helltaker อีกแล้วนะ น่าสนใจดีนี่ คือว่าจะไปต้องการคนบรรยายไหม เอาหน่าให้ข้าเถอะ มันจะเป็นเกียรติมากมากเลย ในวันหนึ่งเจ้าตื่นมาพร้อมกับความฝัน ฝันที่จะมีฮาเร็มที่เต็มไปด้วยปีศาจสาว แต่ยังไงก็ตาม มันไม่ใช่ความฝันที่เป็นจริงได้ง่ายๆ มันขั้นที่อาจจะต้องแลกมาด้วยชีวิตเลยทีเดียว ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับปีศาจสาวแล้วก็ยังไงก็ไม่มีคำว่าแพงเกินไปหรอก เจ้าพูดแบบนั้นในขณะที่เจ้าเสี่ยงชีวิตลงไปในนรกโคตร โอเคครับผมรู้ทริคแล้วนะ คือมันจะ อุ้ย ชิบหายแล้ว ขอรี คือผมกดเกิน มันต้องเป๊ะๆเลย ไม่มีเกินหรือน้อยคือหรือขาดครับ เนี่ย แพนโดมิก้าอีสานนุ่นเนล่าครับ ชื่อแพนเดโมนิก้า ฝ่ายบริการลูกค้าของนรกค่ะ มีอะไรให้รับใช้ไหมคะ เราค่อยไปคิดที่บ้านฉันก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนไว้ฉันรับใช้คุณแทนดี อะไรอะเนื้อเรื่องเหรอ ที่อ๋อ กำลังหลอนอยู่เลย เออ อ้าว เชี่ย ผมไม่รู้ว่ามี story แบบนี้ด้วยวะ เมื่อกี้ผมปกติผมก็ ไม่ได้เหมือนอย่างนี้นะ โอเคครับ จะดีจริงๆเลยนะคุณเนี่ย ถ้าฉันได้กาแฟสักหน่อยก็คงจะดี ฉันขาดมันแล้วรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลย ดูมเทเกอร์ เกกับฉันเดี๋ยวนี้ มากๆ ได้เลย อ้าวชิบหาย อันนี้ไม่ค่อยยากนะฮะ <coughs> งอสุดยอดฮะ มันเป็นการจีบที่แปลกประหลาดดีนะ อะไรอ่ะ งั้นผมก็ต้องผลักอะไร อ้าวไม่ได้เหรอ
A few moments later.
กดผิดกะ โอเคมาทางนี้ go พวกเรา ซูเปอร์ดัสที่ฐาน3ตัวนะฮะ ได้เลยไม่ต้องถาม ทั้งโลกที่โหดร้ายนี่นะฮะ สี่สุดยอด <coughs> ตาย ผมว่าผมทำถูกแล้วนะ นี่ เยี่ยมเจ้าผู้โง่ผมเองแล้วไม่เคยเห็นหน้าบทรักของแกเลย นี่เลยขี้โมโหเหรอ ตายห่าจบแล้วตาย เล่นแบบไหนวิดีโอเกม อ๋อ นี่คือจีบใช่ไหม โอ้ข้าได้ยินเรื่องฮาเร็มของแกแล้วข้าวด้วย อ้าวจบแล้ว เกม battle จะเล่นเกม battle ก็ผิดงั้นด้วย เยอะจังข้าจะไปด้วยเอาสิ อ๋อ พลังแห่งฮาเร็ม
A few moments later.
โคตรดูคู่มือ อ๋อ ไอเซลน้องฟ้าที่สงสัย เฮ้อมันมาโปรด ดีแล้วเราตอบอันนี้ไม่งั้นเราโดนแทงยับ อันนี้อะไรอ่ะ
1 hour later.
เผยไปตีครับ อ๋อต้องนี่ ฟัก เมื่อกี้ไม่ได้เตะอันบนเหรอ เราจะปล่อยมันเป็นอิสระครับ เตะเตะ เตะแล้วก็ลง โอ้เกมปริศนา ปาร์ตี้ ปาร์ตี้หรือฮาเร็ม มันฮาเร็มเว้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ oh my god Lucifer CEO ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน คุณได้พิสูจน์ตัวเองว่าคุณเหมาะสมด้วยการผ่านบททดสอบของฉัน จงมอบดวงวิญญาณของคุณมาให้ฉัน และฉันจะทำให้คุณเป็นทาสที่ล้ำค่าที่สุดของฉัน อ้าว เกม turn-based ฮะ จะเฮ้ยเอาวะ The fuck อันนี้อะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ย
1 hour later.
อ๋อ เราต้องอย่างนี้วะ อ๋อ กูเตะเกินอีกละ เตะเกินอีกละ เตะเกินหนึ่ง เอ้า เตะอะไรเกินวะ โอเค เดินไว้แง่แบบนี้ได้จริงทำไปบน อ้าว มันรู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าได้ตายมาเป็นพันๆครั้ง ถึงกระนั้นเมื่อไฟดับลงเจ้ายังคงมีชีวิตอยู่ได้อย่างน่าประหลาด ฉันเพิ่งจะหาแกเจอเจ้าผู้บุกรุก เพราะฉะนั้นแกยังตายไม่ได้ แกกับฉันจะได้ใช้เวลามากมายร่วมกัน The fuck เฮ้ย จันเมน จังเมนอัยการสูงสุดเอาว่ะ เราต้องถูกทรมาน โอ้โซ่แห่งบาปแห่งอัตตา ยอมแพ้ให้มันกิน ซึ่งเรา ทิ้งความหวังไปได้แล้วชะตากรรมของมันถูกกำหนดไปแล้ว เขาเจ็ดมิดค่ะเขานี้รู้ตัว เธอเขาเป็นของฉัน ห้องวะ ของจริงกำลังจะเริ่มแล้ว อุ้ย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  สัตว์ เร็ว <laughs> โอ้ มาว่ะ โซ่พวกนั้นที่มัดแกอยู่มันทำมาจากสิ่งที่พาแกมาที่นี่แหละความมากๆของแกความโลภของแก ค่ายของแกแกทำตัวเองทั้งนั้น แล้ว ไม่มีอำนาจไหนอยู่เหนือการลงทัณฑ์ เดี๋ยวจะตีปีศาจสติ ไปแล้วฉันตายเลยที่หมดไอ้บวก
หลงรักเธอไปแล้วนะ
อ้าว น่าเศร้า <coughs> โคตรเหนื่อย เอ้ยโอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมามุมฉากโอ้มุมฉากอัก เฮ้ยเฮียเฮ้ย แตก Happy birthday to you โอ้เอาตายตายก็ละ ว้ายไอ้เหี้ยทีเดียวเองโอ้ โอ้ตายตายตายด้วย รู้เรารู้ pattern เรารู้ pattern เอ้ย เราต้องหลบด้วย นี่แกคิดว่าแกเอาไอ้โซ่ตัวนี้ออกได้หมดจริงเหรอ แกน่าจะรู้นะความหวังมันทำให้เกิดความผิดหวัง แล้วความผิดหวังก็ทำให้เกิดความสิ้นหวัง โซ่แห่งความสิ้นหวังนี้เป็น สิ่งที่สุดยอดที่สุด แกต้องถูกสาปแน่ๆ เมลิก้าแกเพิ่งจะเจอเด็กเนิร์ดนี่แล้วเขาก็กำลังจะตาย ฉันว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้เขาเคย เล่นเนโครโพลิสมาแล้วนี่ ฉันน่าจะเก็บเขาไว้เป็นของฉันคนเดียว แบบนั้นแหละต้องรู้สึกผิดที่ พวกแกทำลงไป <laughs> เฮ้ย มาถึงก็แจ๊ะอีกทีหนึ่ง อะไรเนี่ย เลื่อนเร็วเหลือเกิน โอ้ยยืนซาแล้วจ้า โอเค ไม่ลงอ่ะ พอไม่ใช่แล้วเหรอ เรียบร้อย โอเค อยู่ริมแม่งเลย อาย ริมแม่งก็ตายเหมือนกัน ตั้งครึ่งริมนี้ ว่า
1 hour later.
เฮ้ย เออ เอาว่ะสักที ที่เลยพูดก่อนเจอความเจ็บปวด ฮะ สัญญาณมันถูกปิดผนึกไปแล้วอะไรหยุดลงโทษของแกไม่ได้แต่ว่าฉันคงเลี่ยง โทษของแกไม่ได้ถ้าแกออกไปแล้วไม่ลงมายุ่งกับนรกอีก เอาวะ แกดูร่วมตัวแทนความเจ็บปวดที่เป็นอมตะและสาบานด้วยเลือด สุดยอด โอ้ว่ะ การเดินทางของเจ้า เราสาวๆ Helltaker โอ้โห เชี่ย เป็นเค้กอีกชุดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ แล้วมันก็อร่อยมากขอบคุณที่ช่วยนะเฮ้ยคนหล่อ พอช่วยได้ก็ดี ประสบการณ์ต่างหาก หรือฉันทำเรื่องแบบนี้ผิดมาตลอดอะไรเนี่ยอยากไปเดทกับฉันเหรอ ดูเป็นคนเสื่อมแบบนี้ ซะงั้น <coughs> เป็นเค้กเจ๋งแต่ฉันมีคำถาม ตายละ สาวๆบอก ว่านายไม่เคยถอดแว่นกันแดดทำไมไม่ถอดล่ะ ฉันก็อยากเธอถามเธอเหมือนกัน โอ้ยฉันเหรอคือว่าฉันตาบอด สักวันหนึ่งแหละ ตาเลเซอร์ไอ้สัส เข้มกันไปอีกแล้วเหรอ เกม Turn Based ใหม่ๆ มันหายากขนาดไหน ผู้อย่างมนุษย์มีเกมภาคต่อไหมเกมก๊อปห่วย เช่นคุณเช่น แอลกอฮอล์เยอะ นี่ก๊กเหล้าเหรอแพนเค้ก ฉันอยากได้ไฟข้าวสุบุรี190,000ดาวอ่ะ นางฟ้าหนู อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย2-3 สัปดาห์รู้สึกดูทำชีวิต ก็อย่างทำที่ทำ คงไม่มีใครเชื่อฉันดูกันจริงโอ้ อยากช่วยฉันหน่อยแต่งานเยอะกันไปแล้วกินแทนใจ โอเค แพนเค้กพวกเราสวยแล้วไปฝุ่นพุ่นบ้านอีกแล้วเหรอพวกเธอไปทำอะไรมา แล้วทำไมตำรวจอยู่ถึงอยู่ที่หน้าบ้านอยู่ที่หน้าประตู แพนเค้ก ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเองได้ขอให้สนุก เปิดประตูเดี๋ยวนี้โอ้ย ไม่เปิด โอเคครับ เท่ากับว่าจบเกม เราจะได้อะไรกัน เห็นเค้กสักหน่อยไหม โอ้ ขอบใจ แต่เรายังมีคำถามอยู่นะ และนั่นคือเรื่องราวของ Helltaker เอ้ย จบว่ะ เอาเรื่อง ว้าว ดูภาพสิครับทุกคน นี่เง่าสักหน่อย เอาจริงๆนะ แต่มันห่วยแตกมาก เดี๋ยวคนจะแย่ แต่บางทีเจ้าจะเกิดสนุกอยู่ในนั้น ขอบคุณที่ให้แมลงวันตัวนี้อยู่เป็นเพื่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ จบ เอาว่ะ โอเคครับ เรามาตามหา secret นางฟ้านะ แต่เธอโชคดีนะ พอดีหนูรู้จักที่นี่ดีกว่า ได้โปรดจำมือหนูไว้ คิดว่าการโกหกจะทำให้ได้ขึ้นสวรรค์ แต่คงต้องบอกลาปีศาจฮาเร็มปีศาจไปเลย เอาว่ะ รู้ secret นะฮะ สูตร ดูสูตรตรงไหนวะ ตรงขึ้น โอเค ผมได้สูตรละ อะไรกันเนี่ย ในที่สุดมีใครสักคนเปิดประตูมิตินี้ขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ สวัสดีเจ้าตัวน้อย ข้าคือเบลเซบับ และเจ้าน่าจะเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นกษัตริย์แห่งนรก นั่นหมายความว่าข้าเป็นแค่ข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยของท่าน เข้าไปที่ประตูนี้และขึ้นไปบัลลังก์ข้างนั้น เฮ้ย นี่เป็นประตูที่เข้าไปแล้วกลับมาออกมาได้ไม่ได้ใช่ไหม บ้าเอ้ย เบลฉันอุตส่าห์หวังว่าจะไม่ได้เจอหน้าคุณอีกแล้วแท้ๆคิดเหมือนกันเลยนะ ลูซี่อย่างฉัน เพื่อนเก่าเธอเหรอไม่เชื่อคำพูดเบลเซบับที่ถูกเนรเทศ นี่แม้แต่คำเดียว มันเป็นปีศาจที่อันตรายที่สุดต้องถูกผนึกไว้ในเหวตลอดไป ถามจัสตินดูสิ ตอนนั้นเขาเป็นอัยการสูงสุด มันจึงสุดๆไปเลย ฉันอยากให้นายมาเห็นการต่อสู้นั้นมาก ถ้าคุณเข้าไปดวงวิญญาณคุณจะถูกขังไว้ด้วย ที่นั่นมีความบ้าคลั่งรอคุณอยู่เท่านั้นแหละ ข้าอยู่ที่นี่มาพอสมควรแล้วแบบยัง ได้มีหวังเอาจริงๆแต่จะมีความบ้าคลั่งอันตรายอะไรๆฉัน ถ้าจะออกไปได้สักวันหนึ่งพวกเราจะรอ งั้นเราก็จะเข้าไปดูครับ เอาไม่บิด เบิดด้วยโลก ทุกโลกที่มนุษยชาติจะรู้จักแต่ยังไม่ตายความตายไม่อยู่ใช่ไหม ได้ยินเสียงหึ่งๆของแมลงวันพันบินตัวตัวเจ้าแล้วพุ่งเข้าใส่เจ้ากินหวานพวกนั้นข้าคงไปชั่วจนเริ่มทนไม่ไหว รักมันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะอะไรแกเหรอแกทำได้ไง แกทำแบบนั้นนี่แกเรียกชื่อ กษัตริย์นรกงี่เง่านั่นด้วยเหรอไม่น่าเป็นไปได้แล้วมัน ไม่รู้เรา เจ้าโรคแบบเป็นเต็มอะไรในหญิงแห่งเราแมลงวันก็ เดี๋ยวกันระยะข้าหายไปเลยเอ้ย เป็นตัวเมียเหรอ เอ้ย อ่ะข้าว่าร่างนี้จะทำให้คุยกับข้าได้สบายขึ้นนะ เข้ามาถึงไหนแล้วอ่ะใช่ เอาวะรู้จักกันในชื่อในหิ่งแห่งเหล่าแมลงวันแล้วก็ราชินีสีเลือดดีที่ได้รู้จักเจ้านะ ที่ได้รับสู่ก้นเหวฉันทำตัวทำสบาย ข้าทัวประสาทแบบ เฮ้ย ก็ข้าสร้างเองทั้งหมดยังไงล่ะจะต้องประหลาดใจ ว่าความมืดนี้ทุกนี้เอาไปสร้างอะไรได้บ้าง นี่ข้าก็เพิ่งสังเกตเจ้าบางอย่างติดตัวเจ้ามาด้วยเลย ถ้าแบบนี้ข้าคงได้ขอขนมหวานมาแล้วล่ะ ไม่มีแต่แพนเค้กช็อกโกแลต นี่มันที่สุดชีวิตของข้าเลย เอาว่า และนั่นคือ Helltaker บรรยายโดยเจ้า ข้าที่ข้าเติมเรื่องข้าเองในตอนท้ายข้ารู้นะข้ารู้เนี่ย เรื่องเกี่ยวกับข้าแต่ข้า เจ้าคือ Helltaker เจ้าแค่ลืมไปหลังจากอยู่ในเหวนี้มาหลายปี แต่พระเจ้าไม่เคยมีตัวตนอยู่ด้วยซ้ำข้าแค่แมลงวันแก่ๆที่พูดตัวเอง จนกว่าจะพบใหม่จบ เอาว่า โอเคครับ เรามา เอาคีย์กุญแจเรา เอาชิบหาย เราจะมาเอากุญแจ เอ้ย ผิดอีกอะ โอเคเท่ากับว่า เรา mission success ครับโอเคเท่ากับว่าหมดแล้ว ก็ ที่ผมเก็บมาก็คือมันจะได้ปลดล็อกฉากเบลเซบับนะครับ โอเคเท่ากับจบแล้วไม่มีอะไรละ ก็ตัดไป ตอนนี้ผมปิดรายการเลยแล้วกัน จบแล้วนะครับ ก็เป็นว่าจบแล้ว มันก็เจ้านรกไม่ใช่เหรอเบลเซบับ มันอ่านเดี๋ยวมาคนละเรื่องนะ แต่ก็มีลูซิเฟอร์ไม่ใช่เหรอ The fuck เบลเซบับเป็นตัวผู้เหรอ The fuck โอเคครับก็จบไปแล้วกับ Helltaker เรามาเล่นกันขำๆเฉยๆฆ่าเวลาไม่มีอะไรมากมันก็ดูเป็นเกมพิกเซลดีอะไอ้ puzzle ดิ พิกเซลนั่นแหละไม่ใช่พิกเซลมันคนละแบบมันคือ puzzle ก็ ไว้พบกันเกมหน้าครับ ผมก็ว่างๆ ไม่มีอะไรเล่น ก็เล่นไปเรื่อยๆก็มันไม่ค่อยแบบ ฮาเร็มเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคครับ ความสุขดี ไว้เจอกันใหม่ครับ